แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ 20 พฤศจิกายน 2568 เราจะมาอัปเดตสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐครึ่งเดือนหลังจะมีการโอนจ่ายกี่รายการและคืบหน้าสำหรับการเตรียมลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2569 ล่าสุดนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงการคลังได้ไปดูแลในส่วนนี้นะคะปิดท้ายด้วยผู้ที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะสามารถลงคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 ได้หรือไม่นะคะมาเริ่มกันด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้ 20 พฤศจิกายนนะคะมีเงินโอนเข้า 1 รายการกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือผู้พิการนั่นก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือนนะคะโดยเงินจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ ด้วยเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะและท้ายสุดอีกหนึ่งรายการจะมีการโอนในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นั่นก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 รอบแก้ไขรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จครั้งที่ 1 นะคะในอัตรา 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 8 เดือนก็คือตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกันยายนตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์กำหนดโอนแบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิดนะคะโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชี ร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นหรือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ์นะคะไปกันต่อที่อีกหนึ่งความคืบหน้าสำหรับการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2569 ล่าสุดนายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงการคลังเตรียมเปิด ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ให้ดำเนินการควบคู่ไปกับการพิจารณาโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสที่ 2 โดยได้ตั้งเป้าให้ทันภายในเดือนธันวาคม 2568 ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสที่ 2 ได้นะคะ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบหมายในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ให้กระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่โดยขอให้ไป พิจารณาพร้อมๆกับการพิจารณาจัดทำโครงการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 ด้วย นายกได้ให้นโยบายว่าให้ทำภายในเดือนธันวาคม 68 นี้โดยเอาข้อดีเสียของคนละครึ่ง plus เฟสแรกที่กำลังทำอยู่มาปรับปรุงใช้เช่นเดียวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมอบหมายให้ปลัดกระทรวงการคลังรับไปดำเนินการนายเอกนิติระบุนะคะ ทั้งนี้รัฐบาลยืนยันการดำเนินโครงการด้านเศรษฐกิจ โดยจะดำเนินการเหมือนเดิมนั่นคือคนละครึ่ง plus โดยรัฐจะช่วยสมทบคนละครึ่ง ส่วนคนที่มีรายได้น้อยไม่เพียงพอที่จะได้รับเงินสมทบรัฐบาลจะจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยผู้ที่ได้รับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 ไม่ได้ ส่วนงบประมาณที่จะนำมาใช้ในการดำเนินโครงการนั้น รองนายกได้ระบุว่าจะใช้แหล่งเงินจากงบกลางเป็นหลักนะคะ โดย จะใช้วงเงินจำนวนเท่าใดนั้นขณะนี้จะขอไปพิจารณารายละเอียดอีกครั้ง โดยการจ่ายเงินลงไปถึงมือประชาชน รัฐบาลยังยึดตามไทม์ไลน์เดิมคือภายในเดือนมกราคม 2569 นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการโอนเงินให้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน คืบหน้าการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2569 และผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ในคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 ได้หรือไม่ มีคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะ อัปเดตวันนี้ 20 พฤศจิกายน 2568